ฟังเพลงใหม่ครับ ย้านอยู่เด้อย้านลูกชายแม่อดบ่ไหว ลูกอยู่แดนไกล หาเงินเพื่อเลี้ยงครอบครัว แต่มาวันนี้ หัวใจลูกมันอ่อนแอ ยังจำคำเว้าอีแม่ ไปหาเงินกลับมาเด้อลา ประเทศเกาหลี หาเงินดังในนิยาย บางคนโชคร้าย ถูกนายข่มเหงรังแก แต่ในวันนี้ ใจลูกคิดฮอดอีแม่ ใจมันอยากเจอรักแท้ ขอเพียงลูกแม่ได้กำลังใจ แม่จ๋าวันนี้ลูกอยู่แดนไกล แต่ในหัวใจ ลูกยังคิดถึงบ้านเฮา จักมื้อใดน้อใจลูกย้านอดบ่ไหว ย้านลูกต้องจากแดนไกล เพื่อกลับลำหาทางคืนบ้าน